โอ้ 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 เปิดองค์การ ผ่านฟ้า มหาฤทธิ์ ลงลิขิต เลขยันต์ยังหวังผล เพิ่มคาถา กำกับด้วยเวทมนต์ พาท่านพ้นภัยพิบัติในเร็ววันโอ้ เปิดมหาเวท มหามนตรา เปิด16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14เมืองบาดาลเปิดมหาจักรวาลหมื่นแสนแดนโลกธาตุเปิดมหาเฮงมหาดังมหาปังมหารวยแด่ทุกท่านทุกคนที่มางานบูชาครูอาจารย์เณรแอจอมขมังเวทด้วยเถิด
ขอบคุณมากครับท่านที่มาร่วมงานไหว้ครูและวันเกิดอาจารย์เณรแอร์ในวันนี้ขอให้โชคดีมีชัยทั้งไปทั้งกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับทั้งไปไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คาขอให้รวยๆโอ้นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแต่แก่แขนให้ได้เงินเป็นล้านแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและการเงินขอให้ประสบความสำเร็จและสมหวังทุกคนครับทุกท่านครับ
สาธุโอมสาธุโอมสาธุโอม
สาธุสาธุเฮงดังปังทุกท่านครับ